ลูกเสือลูกเสือไว้สักสิลูกผู้ชาย ลูกเสือลูกเสือไว้ลายสิลูกเสือไทย รักเกียรติรักวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม้ลำบากตรากตรำก็จะทำให้สำเร็จ ทำทำทำข้าจะทำว่าจะทำ เสียชีพอย่าเสียสัตย์รักชาติให้มันไว้ ดังงานอันเกรียงไกรพระมงกุฎทรงประทาน ลูกเสือลูกเสือไว้สักสิลูกผู้ชาย ลูกเสือลูกเสือไว้ลายสิลูกเสือไทย รักเกียรติรักวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม้ลำบากตรากตรำก็จะทำให้สำเร็จ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ลูกเสือเนตรนารีสำรอง วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติไทย ธงชาติไทยมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเลยนะคะ3 4 5 แถบ อีกอย่างหนึ่งก็คือธงคณะลูกเสือธงคณะลูกเสือ ในกลุ่มลูกเสือของเรานั้น พวกเราจะต้องรู้ว่ามีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร รวมถึงวิธีการชักธงการเก็บธงจะมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีพี่น้องลูกเสือและเนตรนารีสำรองทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องธงชาติไทย ธงคณะลูกเสือ การชักธง และการเก็บรักษาธงค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ธงชาติไทย คือเครื่องหมายที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติ แสดงถึงความเป็นเอกราช ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยถือว่าเป็นเครื่องหมายอันสูงสุด ประชาชนจึงต้องให้ความเคารพ การกระทำใดๆอันเป็นการหมิ่นประมาทธงชาติ ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทต่อชาติด้วยค่ะ ลักษณะของธงชาติไทย ธงชาติไทยมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน ด้านกว้างแบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกัน โดยสีแดงอยู่ด้านนอกข้างละ1ส่วน สีขาวอยู่ถัดจากสีแดงเข้ามาด้านละ1ส่วน สีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง2ส่วน รวมเป็น3สี เรียกว่าธงไตรรงค์ ความหมายของธงชาติไทย สีของธงชาติไทยนะคะ มีทั้ง3สี มีความหมายดังต่อไปนี้ สีแดง หมายถึงชาติ คือความเป็นเอกราชของชาติค่ะ ซึ่งได้มาด้วยการเสียสละชีวิต และเสียเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ ที่รวบรวมการกอบกู้และป้องกันเอกราชให้ลูกหลานได้มีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ สีขาวหมายถึงศาสนา คือความบริสุทธิ์ ผู้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ สีน้ำเงิน หมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงเป็นพระประมุข เป็นผู้นำในการรักษาชาติบ้านเมือง ทรงเป็นมิ่งขวัญและศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติค่ะ ธงคณะลูกเสือแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ 7 นะคะ ได้พระราชทานธงลูกเสือแห่งชาติ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2473 เนื่องในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดค่ายชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 2 ณ พระราชอุทยานสราญรมย์ ธงคณะลูกเสือแห่งชาติมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ พื้นธงเป็นธงไตรรงค์ขนาดกว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 52 เซนติเมตร ตรงกึ่งกลางนะคะ มีตราธรรมจักรสีเหลืองที่หมายถึงศาสนา และขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 32 เซนติเมตรค่ะ วิธีชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา 1. ตัวแทนลูกเสือสองนาย ยืนห่างเสาธงประมาณ 3 ก้าว ทำวันทยหัตถ์พร้อมกันนะคะ คนทางขวามือเดินเข้าไป2ก้าว ยืนเท้าชิด แก้เชือกที่ผูกธงออกจากเสา แล้วถอยกลับมาที่เดิม นำเชือกธงที่จะชักขึ้นส่งให้คนที่อยู่ทางซ้ายถือไว้ ส่วนผืนธงชาติอยู่ทางขวา อย่าให้เชือกหย่อน หรือผืนธงติดพื้นดิน แล้วยืนเตรียมพร้อมค่ะ 2. เมื่อเริ่มร้องเพลง หรือบรรเลงเพลงชาติ ให้คนทางซ้ายมือค่อยๆสาวเชือกให้ธงขึ้นสู่ยอดเสาอย่างช้าๆ ส่วนคนทางขวามือค่อยๆผ่อนเชือก และคอยระวังให้เชือกตึงเสมอกัน ผู้ที่ชักธงจะต้องกะระยะให้พอดีเมื่อเพลงจบ ธงจะถึงยอดเสาพอดี ถ้าธงพันติดอยู่กับเชือกหรือเสา ก็จะต้องสะบัดออกให้ธงปลิวสะบัดได้โดยสะดวกค่ะ 3. เมื่อผืนธงถึงยอดเสาแล้ว ให้คนทางขวารวบเชือกกลับเข้าไปผูกที่เดิมให้เรียบร้อย ผู้ชักธงทั้งสองทำวันทยหัตถ์พร้อมกัน แล้ววิ่งกลับมายืนในที่ของตน แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่ทางราชการมีประกาศให้ชักธงชาติครึ่งเสา ให้ชักธงชาติขึ้นถึงยอดเสาก่อน แล้วจึงค่อยลดลงมา1 ใน 3ของเสา และก่อนเชิญธงลง ให้ชักขึ้นไปถึงยอดเสาก่อน แล้วค่อยเชิญธงลงนะคะ วิธีเชิญธงชาติลงจากยอดเสา ผู้ที่จะเชิญธงชาติลงให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการชักธงชาติขึ้น แต่มีข้อแตกต่างคือ ในการเชิญธงลง นอกจากจะฟังเพลงชาติแล้วนะคะ อาจจะใช้สัญญาณนกหวีดก็ได้ และในขณะชักธงชาติขึ้น หรือเชิญธงลง ให้ผู้ที่อยู่บริเวณนั้นหยุดทำกิจกรรมทันที แล้วให้ยืนตรงจนกว่าการชักธงขึ้น หรือเชิญธงลงจะเสร็จสิ้นค่ะ การเก็บรักษาธง 1. เก็บธงชาติโดยการพับใส่พาน เก็บไว้ในที่อันควร 2. เมื่อธงชาติเก่าชำรุด ควรเปลี่ยนใหม่ให้สมศักดิ์ศรี และผืนเก่าไม่ควรนำไปใช้ในที่ไม่สมควร เช่น เป็นผ้าเช็ดถู หรือว่าปูโต๊ะค่ะ 3. ไม่นำสีธงชาติไปเย็บทำเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่ม 4. ไม่เหยียบย่ำทำลายธงชาติ และ 5 นะคะ ไม่ใช้สิ่งของหรือทำเครื่องหมายอื่นใดลงบนธงชาติค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันในเรื่องของธงชาติไทย ธงคณะลูกเสือ การชักธงและก็การเก็บรักษาธงไปแล้วนะคะ วันนี้ผู้กำกับก็มีกิจกรรมสนุกๆให้พี่น้องลูกเสือและเนตรนารี ได้วัดความรู้กันด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ข้อใดคือสีของธงชาติไทย กอไก่ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ขอไข่ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง คอควาย สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน ผู้กำกับให้เวลา 10 วินาทีค่ะ สีของธงชาติไทยก็คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ สีแดงของธงชาติหมายถึงอะไร กอไก่ ชาติ ขอไข่ ศาสนา คอควาย พระมหากษัตริย์ สีแดงของธงชาติหมายถึงชาติค่ะ สีในธงชาติที่หมายถึงศาสนาคือสีใด กอไก่ สีแดง ขอไข่ สีขาว คอควาย สีน้ำเงิน
สีในธงชาติที่หมายถึงศาสนา คือ สีขาว
ธงชาติไทยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร กอไก่ ธงสามสี ขอไข่ ธงไตรรงค์ คอควาย ธงสี่เหลี่ยม ธงชาติไทยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธงไตรรงค์ ข้อใดเป็นวิธีการชักธงชาติที่ถูกต้อง กอไก่ ผู้ชักยกมือไหว้ก่อนชักธง ขอไข่ ผู้สาวเชือกอยู่ทางซ้ายมือ คอควาย ธงชาติอยู่ที่คนซ้ายมือ วิธีการชักธงชาติที่ถูกต้องคือ ผู้สาวเชือกอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ในขณะที่กำลังร้องเพลงชาติและชักธงชาติ ลูกเสือและเนตรนารีจะต้องทำอย่างไร กอไก่ ยกมือไหว้ ขอไข่ เดินเฉยๆ คอควาย ยืนตรง ในขณะที่กำลังร้องเพลงชาติและชักธงชาติ ลูกเสือและเนตรนารีจะต้องยืนตรง ใครเป็นผู้พระราชทานธงคณะลูกเสือแห่งชาติ กอไก่ รัชกาลที่ 7 ขอไข่ รัชกาลที่ 8 คอควาย รัชกาลที่ 9 ผู้ที่พระราชทานธงคณะลูกเสือแห่งชาติ คือ รัชกาลที่ 7 ข้อใดคือการเก็บรักษาธงที่ถูกต้อง กไก่ ขีดเขียนทำลายธงชาติ ขไข่ พับธงชาติเก็บไว้ในที่อันควร คควาย นำไปเย็บทำเสื้อผ้า การเก็บรักษาธงที่ถูกต้องคือ พับธงชาติเก็บไว้ในที่อันควร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาการเรียนเรื่องธงชาติไทยธงคณะลูกเสือ การชักธงและวิธีเก็บรักษาธงค่ะ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ และวันนี้ผู้กำกับมีนิทานที่ให้ข้อคิดเตือนใจมาฝากพี่น้องลูกเสือและเนตรนารีทุกคนด้วยค่ะ ชื่อเรื่องว่าหมีกับผึ้ง มีหมีตัวหนึ่งนะคะ มันเนี่ยทะนงในความแข็งแรงของมันมาก ด้วยความที่มันทะนงตัวเนาะมันก็จะ ฮึกเหิม และอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังกินอาหารอยู่นั้นได้มีผึ้งตัวหนึ่งเนี่ยบินมากวนใจมันทำให้มันรู้สึกโมโหหงุดหงิดหวังที่จะตะปบเจ้าผึ้งตัวนั้นให้ตาย แต่ด้วยความที่ผึ้งตัวนั้นตกใจเสียก่อน จึงทำให้มันเนี่ยโดนต่อยเข้าที่หน้า และด้วยความแค้นของมัน มันจึงรีบกินอาหารให้เสร็จ หวังที่จะไปเอาคืนผึ้งตัวนั้น เมื่อมันเดินตามหาฝูงผึ้งจนพบรังผึ้งอยู่รังหนึ่ง มันจึงคิดที่จะทำลายทำลายทำลายทำให้ผึ้งในฝูงเนี่ยแตกรังและรุมต่อยมันจนได้รับบาดเจ็บ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ควรที่จะคิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วค่อยมาคิดทีหลังนะคะ